ไวรัสวงแหวนลงไหมโรคลงไหมลงเหมือนกันครับแต่มันช้า มันจะมันจะเห็นผลช้า
หมายถึงว่าเขาทนกว่าหรือเปล่า
คือ ครับเขาทนกว่า
อืมคือคือ
ตามที่ผมทำมาคือเขาเขาทนกว่าแน่ๆแหละเพราะว่าเปรียบเทียบกัน กับแปลงที่ที่ที่เคยทำมารอบก่อน
เอาละณปัจจุบันเนี่ยน้องยุทธเปลี่ยนมาปลูกสายพันธุ์ดำเนินอาจจะเป็นด้วยความเหมาะสมของสายพันธุ์คือเขามีความทนหน่อย
ครับ
นะฮะแล้วก็แล้วก็คืออาจจะเหมาะสมกับพื้นที่สภาพดินด้วยนะฮะ ตอนนี้ย้อนกลับไปตรงดำเนิน ตอนนั้นจากประสบการณ์ ตอนนั้น เอาอะไรเข้ามาแก้ไขในแปลงแขกนวลตอนนั้น
ตอนนั้นผมก็ใช้เอา ปุ๋ย ของ ที วี ไอ ที่ เป็น พี เอช
อ๋อตัว พี เอช สิบเอ็ด plus นะครับ
ครับมาโรยพื้น
มาลงพื้น
ครับ
อืมก็คือหว่านไป
หว่านลงพื้นตามแปลง
ตามแปลงเลยนะฮะก็คือตอนนั้นคือ
ครับ
ได้ได้ตรวจค่าดินอะไรก่อนไหม